สวัสดีค่ะเพื่อนๆสมาชิกช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะ สำหรับคลิปนี้นะคะเราจะมาทำการคำนวณนะคะเด่นบนนะคะเทียบชน4สูตรนะคะก่อนจะเข้าการคำนวณนะคะเดี๋ยวเรามาฟังคำเตือนก่อนนะคะคำเตือนคลิปวิดีโอนี้จัดทำขึ้นโดยใส่ข้อมูลทางสถิติและความน่าจะเป็นเท่านั้นจัดทำขึ้นเพื่อเป็นแนวทางในการเสี่ยงโชคสนับสนุนสลากกินแบ่งรัฐบาลนะคะโปรดใช้วิจารณญาณนะคะในการรับชมนะคะ ขอให้สมาชิกทุกท่านโชคดีนะคะจากช่องมีกันมีรวยสูตรหวยฟรีนะคะก็มีสมาชิกขอมานะคะบอกว่าแอดอยากจะได้นะคะเด่นบนนะคะแบบ2ตัวนะคะเทียบชนสัก4สูตรนะคะแอดก็เลยนำเสนอให้กับสมาชิกนะคะแต่ว่าก่อนที่เราจะไปเข้าสูตรนะคะแอดมีข่าวแจ้งให้กับสมาชิกก่อนนะคะว่า คลิปเด่นบนคลิปนี้นะคะน่าจะเป็นนะคะคลิป ท้ายนะคะที่แอดจะได้ลงให้นะคะในงวดนี้นะคะเพราะว่าแฟนของ แม่แฟนนะคะแม่แฟนแม่สามีของแอดนะท่านเสียนะคะ ก็คือย่านะคะย่าท่านเสียแล้วนะคะก็ แอดต้องนะคะ รีบไปเคลียร์งานกับลูกค้านะคะแทนแฟนนะคะเพราะว่าแฟนแอดเนี่ยอยู่ขอนแก่นแล้วนะคะตอนนี้นะคะ แอดเนี่ยต้องเคลียร์งานกับลูกค้าแทนแฟนนะคะแล้วก็ เคลียร์งานเสร็จนะคะก็จะต้องไปนะคะที่ งานนะคะ ที่ขอนแก่นนะคะก็เลยต้องขอโทษขออภัยสมาชิกด้วยนะคะที่ ยังไม่ได้ลงให้เลยนะคะเลขดับนะคะเด่นตัวเดียวนะคะก็ไม่ได้ลงให้เลยนะคะแล้วก็มีหลายสูตรนะคะที่สมาชิกขอมานะคะ แอดก็ยังไม่ได้ทำคลิปให้กับสมาชิกเลยนะคะก็เลยต้องแจ้งข่าวให้ทราบนิดนึงนะคะว่าในงวดนี้เนี่ย ไม่ได้ลงสูตรให้กับเพื่อนๆเพิ่มเติมแล้วนะคะทั้งชุดสรุปนะคะก็ไม่ได้มีให้นะคะในงวดนี้นะคะก็ต้องขอโทษขออภัยเพื่อนๆสมาชิกอย่างยิ่งเลยนะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะเด่นบนนะคะเทียบชน4สูตรนะคะสถิตินะคะ38ถึง39งวดนะคะ3สูตรแรกเนี่ยจะเดินยาวกว่า สูตรที่4นะคะสูตรที่4 38งวดนะคะส่วนสูตรที่1 2 3เนี่ยน่าจะ39งวดขึ้นนะคะ อันนี้เนี่ยแอด รันมา38งวดค่ะตั้งแต่งวดที่ออก012นะคะอย่างในงวดนี้เนี่ยสูตรที่1ได้92สูตรที่2ได้14สูตรที่3ได้90สูตรที่4ได้92แบบนี้นะคะตัวชนเนี่ย จะเป็นเลข9แบบนี้นะคะ3สูตรถ้าในกรณีชน3สูตรแบบนี้เนี่ย ไม่สามารถยึดได้นะคะต้องเอาตัวที่ชน2สูตรแบบนี้ด้วยนะคะเอามาเป็นตัวเด่นแบบนี้นะ2ใน3แบบนี้นะคะมาเป็นตัวเด่นนะคะ เสร็จแล้วเรามาดูงวดล่าสุดกันเลยนะคะ เพื่อนๆลองเอาเข้าโปรแกรมนะคะแล้วก็ไป ไปรันดูแล้วกันนะคะแล้วก็ค่อยลองเทียบชนดูนะคะก็จะรู้นะคะว่าทางเดินเลขนะคะจะเป็นลักษณะแบบไหนนะคะ งวดที่ผ่านมานะคะสูตรที่1ได้70สูตรที่2ได้47สูตรที่3ได้89สูตรที่4ได้70นะคะ ในงวดนี้เนี่ยเขาชนกันนะคะที่7นะคะ3สูตรแบบนี้นะคะแล้วก็ชนกันนะคะที่0เสร็จแล้วเนี่ยตัวที่ไม่ชนนะคะก็คือสูตรนี้เนี่ย89เนี่ยนะคะ ไม่มีชนเลยนะคะเราก็นำ7นะกับ0นะมาจับกับ89แบบนี้นะ78 79 08 09ก็จะได้เป็น คู่โต๊ดแบบนี้นะคะก็ออกมาที่097นะคะเรามาดูงวดนี้กันเลยแล้วกันนะคะ สูตรที่1นะคะเราจะใช้10บน10ล่างหน่วยล่าง3ครั้ง10หน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2 4ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2หน่วยท้ายครั้งที่2 4ครั้งและบวกข้างที่5ตัวเลขที่บวกกันมากกว่า2หลักแอดมีเขียนไว้ข้างบนแล้วนะคะ9บวก9เท่ากับ8 8บวก3เท่ากับ1 1บวก2เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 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 3บวก8เท่ากับ1 1บวก5เท่ากับ6นะ6บวก3เท่ากับ9เราจะได้นะคะเด่นบนในสูตรที่1นะคะ6กับ9สูตรที่2นะคะเราจะใช้นะคะหลักหมื่นหลักพัน2ครั้งร้อยบน2ครั้งร้อยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่1ร้อยหน้าครั้งที่2 10หน้าครั้งที่2ร้อยท้ายครั้งที่1 4ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 4ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1ร้อยท้ายครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2และบวกข้างที่6 5บวก2เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก2เท่ากับ9 9บวก6เท่ากับ5 5บวก0เท่ากับ5 5บวก5เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก2เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก9เท่ากับ9 9บวก6นะเท่ากับ5นะคะ5บวก3เท่ากับ8นะได้เด่นที่5 8นะ สูตรที่3เราใช้หลักหมื่น4ครั้งหน่วยบน3ครั้งขอโทษค่ะหลักหมื่น4ครั้งร้อยบนหน่วยบน3ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1 3ครั้ง ร้อยหน้าครั้งที่2 3ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้งร้อยท้ายครั้งที่1 10ท้ายครั้งที่1 2ครั้งหน่วยท้ายครั้งที่1และบวกข้างที่3 0บวก0เท่ากับ0 0บวก1เท่ากับ1 1บวก5เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก0เท่ากับ6 6บวก2เท่ากับ8 8บวก6เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก3นะคะเท่ากับ7 7บวก1เท่ากับ8นะคะเด่นที่7 8นะคะ สูตรที่4เราใช้หลักแสน2ครั้ง10บนหน่วยบน10ล่าง2ครั้งหน่วยล่าง ร้อยหน้าครั้งที่1 2ครั้งหน่วยหน้าครั้งที่1 10หน้าครั้งที่2หน่วยหน้าครั้งที่2 2ครั้ง10ท้ายครั้งที่1 4 3ครั้งนะคะร้อยท้าย ครั้งที่2 10ท้ายครั้งที่2 2ครั้งและบวกครั้งที่4ถ้าแอดขานตำแหน่งผิดนะคะให้เพื่อนๆนะคะดูตามที่แอดขีดนะคะ4บวก9เท่ากับ3 3บวก7เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก5เท่ากับ8 8บวก5เท่ากับ0 0บวก0เท่ากับ0 0บวก4เท่ากับ4 4บวก0เท่ากับ4 4บวก8เท่ากับ2 2บวก4นะคะ เดี๋ยวขอบวกใหม่นะคะ4บวก9เท่ากับ3 3บวก7เท่ากับ0 0บวก8เท่ากับ8 8บวก1เท่ากับ9 9บวก4เท่ากับ3 3บวก5เท่ากับ8 8บวก5เท่ากับ3 3บวก0เท่ากับ3 3บวก4เท่ากับ7 7บวก0เท่ากับ7 7บวก8เท่ากับ5 5บวก4เท่ากับ9 9บวก3นะคะเท่ากับ2นะคะเด่นที่9 2ครบแล้วนะคะทั้ง4สูตรนะเดี๋ยวเราไปดูด้านหน้าก่อนนะคะ สูตรที่1 6 9สูตรที่2 5 8สูตรที่3 7 8สูตรที่2นะคะ9 2นะคะ ในงวดประจำวันที่นะคะ16นะคะ ธันวาคมนะคะ2566นะคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวเราไปทำการเทียบชนกันนะคะ เรามาดูตัวชนนะคะในงวดนี้นะคะ ตัวแรกนะที่ชนนะคะก็คือ9นะคะ กับ8นะคะเราจะได้เป็นตัวเด่นในงวดนี้นะคะก็คือ9กับ8นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบ9กับ8นะคะก็เลือกพิจารณานำไปใช้นะคะเสร็จแล้วนะคะเรามาดูนะคะว่างวดไหนนะคะที่มีการเทียบชนแล้วชนในลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะให้เพื่อนๆสังเกตนะคะอันนี้ชนที่9นะคะชนที่8นะคะไม่มีว่าสูตรนี้ชนมีตัวชน2ตัวแบบนี้นะคะไม่มีนะคะ9กับ8ลักษณะแบบนี้นะคะเดี๋ยวแอดจะยกตัวอย่างให้ดูนะ จาก38งวดนะคะมีชนลักษณะเดียวกันทั้งหมดนะคะ5งวดนะคะก็คืองวดที่ออก873นะแบบนี้นะคะชนที่8ชนที่7นะคะนอกนั้นนะคะก็คือตัวที่ไม่ชนนะออก873นะคะอันนี้ก็เข้ามา2ตัวนะคะชนลักษณะเดียวกันนะ เข้ามาที่100กับ10แบบนี้นะคะ87นะ เสร็จแล้วเนี่ย3ในนี้มีไหม3ไม่มีนะคะ เสร็จแล้วนะคะงวดต่อมานะคะที่ชนลักษณะเดียวกันก็คืองวดที่ออก019นะ ชนที่9นะคะชนที่0แบบนี้นะคะก็จะได้เป็นเลขเด่นเลขวิ่งนะคะ90ผลรางวัลออกมาที่019นะคะก็เข้ามา2ตัวแบบนี้นะคะ90นะคะแล้วในนี้มี1ไหม1ก็ไม่มีแบบนี้นะคะเหมือนกันกับ งวดนี้เลยนะคะเสร็จแล้วงวดต่อมานะคะที่ลักษณะเดียวกันนะคะก็คืองวดที่ออก872นะคะในงวดนี้นะคะชนที่2นะคะแล้วก็ชนที่7แบบนี้นะคะ ผลรางวัลออกมาที่872นะคะก็เข้ามา2ตัวนะคะ72นะคะเสร็จแล้วเนี่ย8นะคะมีไหมในนี้นะคะ8ก็ไม่มีเหมือนกันนะคะ ลักษณะเดียวกันนะคะเสร็จแล้วนะคะงวดที่ชนลักษณะเดียวกันนะคะก็คืองวดที่ออก605นะคะ ชนที่5นะคะชนที่6แบบนี้นะคะผลรางวัลออกมาที่605นะคะก็เข้ามานะคะ2ตัวนะคะ65นะคะ0มีไหม0ก็ไม่มีนะคะในนี้นะคะ ลักษณะแบบนี้นะคะเหมือนกันนะคะเสร็จแล้วนะคะงวดล่าสุดที่ชนเหมือนกันนะคะก็คืองวดที่ออก0202นะคะ ก็ชนที่0นะคะชนที่2แบบนี้นะคะออกที่202นะคะก็เข้ามา2ตัวแบบนี้นะคะเท่ากับว่านะ5งวดนะคะจาก38งวดที่ชนเหมือนกันนะชน2ตัวแล้วก็ออกมาคู่โตดนะคะ แบบนี้นะคะ เสร็จแล้วในงวดนี้นะคะเรามาดูนะคะ แอดชนให้เมื่อกี้นี้นะคะ8กับ9นะคะเท่ากับว่า8กับ9เนี่ย ก็จะเป็นคู่ชุดโตดนะคะ x นะคะ98เนี่ยนะคะก็จะเป็นชุด ตรงเลยนะคะ6ชุดตรงนะคะ หรือว่าจะเป็นนะคะ1คู่ชุดโต๊ดแบบนี้นะคะ x 98นะคะเสร็จแล้วในนี้นะคะถ้าเรามามองนะคะ5งวดที่เคยเข้านะคะก็จะไม่มีติดไม่มีติด5ไม่มีติด6ไม่มีติด7ไม่มีติด2นะคะฉะนั้น x 98ที่จะมาได้นะคะก็จะต้องเป็นนะ198 298 2มีอยู่ในนี้นะคะ398 498 5อยู่ในนี้นะคะ6อยู่ในนี้นะคะ7อยู่ในนี้นะคะเป็นได้นะคะแค่3ชุดนี้นะคะ3ชุดโต๊ดนะคะเพื่อนนะคะเลือกพิจารณาเอานะแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเนี่ยไม่ได้การันตีนะคะว่าผลจะออกมา 100% นะคะ3คู่ชุดโต๊ดนี้นะคะ บางทีนะคะ ตัวเลขนะ ที่อยู่ใน x98 นะคะอาจจะมีนะคะติดตัวใดตัวหนึ่งในนี้ก็ได้นะคะหรือว่าอาจจะออกเบิ้ลหาแบบนี้นะคะ998 898นะคะแบบนี้นะคะ988ลักษณะแบบนี้ก็ได้นะคะเหมือนในงวดที่ออก202นะก็เป็นได้ในลักษณะมันนั้นเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้าสูตรของเรานะคะเดินต่อนะคะแล้วก็เป็นเหมือน5งวดที่ผ่านมานะ ก็จะมีแค่คู่ชุดนะคะ198 398แล้วก็498นะที่3คู่ชุดโต๊ดนี้นะคะถ้าเพื่อนๆชอบนะคะก็พิจารณานำไปใช้นะคะแต่ถ้าไม่ชอบนะคะก็แค่มองผ่านนะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะแอดก็ขอให้เพื่อนๆทุกท่านโชคดีนะคะเจอกันอีกทีนะคะน่าจะงวดหน้าเลยนะคะก็ขอให้โชคดีนะคะสวัสดีค่ะ